วันอังคารเปิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ไปกับ TDRI
กลับมาสู่ช่วงที่สองของพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ กับช่วงของ TDRI ค่ะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของปัญหาขาดแคลนแรงงานของบ้านเรานะคะ ดูสถานการณ์ในเวลานี้ เพราะว่าล่าสุดนี่ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ออกมาระบุบอกว่าไทยกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนแรงงานแบบเข้มข้นประมาณ เจ็ดแสน คนเลยนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้รัฐช่วยเร่งแก้ปัญหาด้วยวันนี้เราคุยเรื่องนี้กันนะคะ กับดร.ยงยุทธ แฉล้มวงศ์ ผู้อำนวยการวิจัยนโยบายทรัพยากรมนุษย์ของ TDRI นะคะ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวินามัยครับผม
ค่ะ อาจารย์คะ พูดถึงเรื่องของปัญหาการขาดแคลนแรงงาน เราตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่ช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แรกๆ จนถึงในปีนี้เนี่ยค่ะ สถานการณ์ล่าสุดเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนี่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คือจากโครงการเราก็ให้เครดิตสปอนเซอร์นิดนึงนะก็คือสภาวิจัยเนี่ยนะให้ทาง TDRI เราศึกษาผลกระทบ โควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะที่มีต่อตลาดแรงงานนะฮะ และในทีมของเราของผมครับ กับทางวชเราก็ได้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วก็มี มีตัวเลขที่เราพยายามติดตามติดตามมาให้ใกล้ที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ตัวเลขที่ใกล้ที่สุดก็คือไตรมาสสี่เมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะฮะ เราก็จะพบว่า ในภาวะตลาดแรงงานเนี่ยเรา อาจจะขยับดีขึ้นนิดนึงนะฮะ เคยว่างงานสักเกือบเกือบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ ลงมาเหลือประมาณสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดเก้านะฮะ ซึ่งมันก็ ก็ถือว่ายังยังอยู่ในอัตราที่สูงนะเพราะยังมีคนว่างงานเกินใกล้ๆแปดแสนคนนะฮะ อันนี้เจ็ดแสนกับแปดแสนที่บอกว่าขาดแคลนเนี่ยมันก็ดูแปลกนะฮะขณะที่เรามีคนว่างงานอยู่ เกือบเกือบแปดแสนคนนะฮะแต่ว่าขาดแรงงานเข้มข้น ในส่วนที่เป็น labor intensive เนี่ยนะฮะ คำถามก็คือว่า ไอ้จำนวนคนที่เรามีอยู่ในในตลาดแรงงานเนี่ย ในไตรมาสสี่เนี่ยมันมีประมาณสัก สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านคนนะฮะ
ค่ะ
ตัวของมันเองเนี่ย ในภาพรวมเนี่ย เพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่แสน คน ก็หมายความว่าตัวตัวตลาดแรงงานมันดูดซับคนได้เพิ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
โดยเพิ่มขึ้นในภาคเกษตรเนี่ยประมาณสัก ห้าแสนเจ็ดหมื่น คนอันนี้ก็คนย้ายไปอยู่ในภาคเกษตรเยอะขึ้น นะเคย สิบเอ็ด ล้านเศษตอนนี้ขึ้นมาเป็น สิบสองจุดหก ล้านคนนะเพิ่มขึ้น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ในอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมการผลิตเองเนี่ย ลดลงนะครับลดลง ลดลง ประมาณแต่เดิมเนี่ยนะมันก็มีอยู่ ห้าจุดแปดเจ็ด ล้านคนนะฮะ
ค่ะ
ลดลงไป สองแสนกว่าคน คราวนี้จะบอกว่าคนที่เคยใช้เมื่อปีหกสองแล้วลดมาเป็นลดมา สองแสนกว่าคนในปีหกสี่เนี่ย ก็ในช่วงเวลานี้มันก็มีคงจะมีกระบวนการในการปรับตัวไปมากมายพอสมควร นะฮะโดยทางด้านเทคโนโลยี disruptive ด้วย ก็อาจจะทำให้จำนวนนี้มันมันก็ลดลงไปก็ได้ แต่ในภาคภาคที่แปลกใจคือภาคบริการเนี่ยกลับสภาพมายืนอยู่เป็นบวกได้นะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ สิบเก้าจุดหนึ่งหก ล้านคนนะฮะ เพิ่มขึ้นประมาณสัก เก้าหมื่น กว่าคนในภาพรวมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่า ตลาดแรงงานเนี่ยนะฮะ ในปลายปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยดูก็ไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดนะฮะ และจำนวนมันก็ใกล้เคียงกับเมื่อปีหกสองเข้ามาก็มันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา อยู่พอสมควร แต่เมื่อเราลงลึกไปถึง sub-sector ข้างในเนี่ยมันจะมีความ แตกต่างกันอยู่บ้างพอสมควรนะฮะ ภาคเกษตรไม่ต้องพูดถึงนะคนเข้าไปเพิ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนสามารถที่จะ ตลาดดูดซับแรงงานในกลุ่มนี้ได้ค่อนข้างดี แต่มาถึงภาคอุตสาหกรรมเนี่ยที่ที่ตลาด แรงงานในภาคอุตสาหกรรมมันดูดซับ สาขานี่มีอยู่เยอะมากนะครับมีสามสิบสาขาย่อยข้างในนะฮะ แล้วสาขาที่ฟื้นตัวนะมันมีเพียงสิบห้าสาขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า absorb หรือว่า เอ่อ demand supply เนี่ยนะคือมีงานทำเนี่ย นะฮะ เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่ก็จะลดลงนะฮะ ขณะที่อุตสาหกรรมกลุ่มที่ มีปัญหามากที่สุดนะ ในในในส่วนที่ที่ที่ลดลงไปเนี่ยนะฮะ เกือบเกือบจะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของในกลุ่มที่ลดเนี่ย มาจาก labor intensive นะ คือกลุ่มที่อุตสาหกรรมใช้แรงงานแบบเข้มข้น นะฮะ ก็คือว่า แต่เดิมเนี่ยนะฮะ เคยเคย ใช้คนอยู่ ประมาณสัก สี่แสนกว่าคนนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานในภาคอุตสาหกรรมนี่นะฮะ มันสี่ สี่ล้านกว่าคนโทษฮะสี่ล้าน สี่จุดสอง ล้านคน แต่ปีหกสี่เนี่ยนะเทียบกับปีหกสองนะเหลือ สามจุดเจ็ด ล้านคน ก็หมายความว่า แรงงานในส่วนของ ธุรกิจที่ใช้แรงงานแบบเข้มข้นเนี่ย มันจะมีแรงงานลดลง ประมาณ สี่แสน คน
ค่ะ
นะ สี่แสนห้าหมื่น คน อันนี้คำว่าที่คนแรงงานมันหายไปเนี่ยคำถามมันก็จะมีอยู่ว่าเอ๊ะไม่เป็นเพราะอะไร ใช่ไหมครับว่าแรงงานแบบเข้มข้น เราก็รู้อยู่แล้วอุตสาหกรรมเหล่านี้มันควรจะปรับตัวมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่มันปรับตัวไม่ได้มันอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกตั้งแต่คำโบราณน่ะ ว่าเป็นอุตสาหกรรมดาวร่วงอ่ะนะฮะ คือเป็นอุตสาหกรรมตะวันตกดินอ่ะมันก็มีอาหารเครื่องดื่มสิ่งทอเสื้อผ้าเครื่องหนังรองเท้า ไม้ผลิตภัณฑ์จากไม้เฟอร์นิเจอร์อัญมณีเครื่องประดับ ผลิตภัณฑ์จากแร่โลหะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
อุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยมันเป็น downtrend มาตลอด และเมื่อ เศรษฐกิจเราเริ่มฟื้นตัวเนี่ย อุตสาหกรรมเหล่านี้ก็ยังไม่ฟื้นตัว นะและก็การจ้างความสามารถในการจ้างงานก็ลดลง
อืม
อันนี้สิ่งที่เราเห็นตรงนี้มันก็จะเครื่องฟ้องตามหลักเศรษฐศาสตร์ก็คือว่า มันเป็นเรื่องของ pricing แหละ มันเป็นเรื่องของค่าจ้างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าค่าจ้างเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ใน up trend เนี่ยค่าจ้างมันก็จะขึ้นและคนก็สนใจไปทำในอุตสาหกรรม up trend มากกว่า ที่มาจมอยู่กับอุตสาหกรรมที่มัน มีอนาคตน้อย คืออุตสาหกรรมกลุ่มที่มีแรงงานแบบเข้มข้นใช่ไหมครับ อันนี้มันก็เป็นไปได้จากสันนิษฐานอันนี้นะฮะก็คือ ก็แสดงว่าการที่คนน้อยลงไปเนี่ย เขาก็คงอยากจะจะได้คนเพิ่มขึ้น นะครับ
ค่ะ
ก็ก็เลยเสนอมา เจ็ดแสน คน ที่เพิ่มขึ้นนะฮะแต่คราวนี้ผมก็ยังสงสัยว่าแสนคนเจ็ดแสนคนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ขณะที่ตัวเลขรวมๆรวมทั้งคนไทยเนี่ยนะฮะตลาดคนไทยเราเนี่ยยังไม่รวมต่างด้าวนะฮะ ตัวมันเองก็ลดลงอยู่แล้ว ทำไมอุตสาหกรรมอันนี้ นี่ทำอะไรฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นวิธีการทางออกของถ้าเขาจ้างคนไทยเนี่ย มันก็จะมีมาตรฐานสูงกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังไงเราก็จะมีเรื่องทั้งส่วนของค่าจ้างและส่วนของสวัสดิการที่เกือบจะครบถ้วน นะครับเพราะฉะนั้นค่าจ้างยังไงก็ต้องสูงกว่า
ค่ะ
ต่างชาติอยู่แล้ว ก็เลยมีแนวโน้มคิดว่านะฮะ ก็เลย ในส่วนที่เขาขอเพิ่มเนี่ยมันน่าจะอิมพลายไปทางแรงงานต่างด้าว
อืม
เพราะแรงงานต่างด้าวในช่วงวิกฤตเนี่ยเรารู้อยู่ว่ามันมีปัญหามาตลอด
ค่ะ
นะรัฐบาลก็ ใช้วิธีการ ในช่วงตั้งแต่ปีหกสามมาเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะใช้มติครม.ไปตั้งแปดครั้ง นะค่อนข้างเยอะมากทั้งที่เราเลิกใช้มติครม.ในการอนุญาต อยู่ในประเทศนี้มานานแล้วครับ
อืม
นะเพราะเราใช้วิธีให้เข้ามาตาม เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็ใช้วิธีพิสูจน์สัญชาติถึงแม้จะเข้าครม.ไปเพียงเรื่องการต่ออายุ ตามตามคนที่อยู่ในประเทศ และที่เหลือก็จะชดเชยด้วยการนำเข้ามาตาม เอ็ม โอ ยู ทีนี้ปรากฏว่าในช่วง ที่มีวิกฤต โควิด สิบเก้า เนี่ย แรงงานต่างชาติเนี่ยแต่เดิมมีเกือบเกือบสามล้านคนเนี่ย มันหายไปประมาณหกแสนคนฮะ เหลือประมาณ สองจุดสี่ ล้านคน ทีนี้ถามว่า หกแสน นี่กลับบ้านไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังกลับมาไม่ได้นะฮะ เพราะว่าถูกล็อกดาวน์มาตลอดนะฮะ แล้วก็นโยบายที่ที่เมื่อสักครู่เนี่ยที่พูดถึง เรื่องของการใช้มติครม.เนี่ยก็เพื่อจะพยายามเอาคนที่กระจัดกระจายอยู่ในประเทศ บางส่วนเนี่ยนะฮะที่ ไม่ไม่มีนายจ้าง หรือหลุดจากระบบไปแล้วเนี่ยนะฮะพยายามจะเข้ามาจดทะเบียน เพื่อจะได้ไม่นำคนข้างนอกเข้ามาใหม่
อืม
พยายามจะใช้แรงงานต่างด้าวที่มีอยู่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งแรงงานต่างด้าวที่มีอยู่เนี่ย ก็มีปัญหามาโดยตลอดเหมือนกันเพราะขณะที่โควิดกำลัง ระบาดอยู่เนี่ยคนเหล่านี้นี่อยู่เราบ้านเรามาสองปีสามปี
ค่ะ
โดยช่วงแรกๆไม่มีสตังค์ใช้แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
คราวนี้การจดทะเบียนแต่ละครั้งมันใช้เงินมันเกือบๆมัน อย่างถูกที่สุดก็ประมาณหมื่นบาท นะทั้งค่าตรวจค่าโน่นนี่นั่นนะฮะ รวมทั้งค่าธรรมเนียมในการทำงานนะครับ ซึ่งซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนนี้ปกติแล้วนายจ้างเขาจะออกให้ก่อนนะฮะ
อ่า
มันก็มาเจอปัญหาว่านายจ้างเองก็ สายป่านก็ยังไม่ค่อยจะยาวเท่าไหร่นะคือมันกระแสเงินสดไม่ค่อยดีอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
จะเอาเงินมาออกให้กับคนกลุ่มเหล่านี้มันก็กระไรอยู่เพราะตัวเองก็ยังไม่ฟื้นเต็มที่ใช่ไหมฮะ มันก็เลยทำให้ โดยเฉพาะพวกภาคบริการนะเพราะในภาคบริการเมื่อกี้ไม่ได้เล่าให้ฟังว่า ภาคบริการเนี่ย มีอยู่ประมาณสิบหกสาขานะฮะ แล้วก็ที่จริงอ่ะมันก็เริ่มจะมีการ ฟื้นฟื้นตัวอยู่บ้างแล้วนะฮะในในสิบหกสาขาเนี่ย แล้วถ้าถ้ากลุ่มเหล่านี้ฟื้นตัวเนี่ยก็แสดงว่า อ่าเป็นกลุ่มที่ใช้แรงงานต่างด้าว
อืม
ต่างด้าวเยอะนะฮะ
ค่ะ
ในอุตสาหกรรมที่กระจัดกระจายโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะ มีประมาณสักสี่ห้าสาขาที่ยังมีประเด็นปัญหาแต่สี่ห้าสาขาที่ ที่แรงงานหายไปในในภาคบริการเนี่ยจะเป็น ในเอ่อจะเป็นคนที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งในนั้นน่ะก็เป็นแรงงานแรงงาน ต่างด้าวที่เคยทำงานอยู่อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตลาดเพราะว่ามันปนอยู่กับเวลา Labor Force Survey บางทีก็จะรวมแรงงานต่างด้าวปนไปในนั้นด้วย เพราะเรามองในแง่ที่ว่าจำนวนคน หกเจ็ดแสนคนที่เรากำลังพูดถึงที่อยากได้เนี่ย มันก็คงมีบางส่วนที่ทำงานระดับล่าง ในอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในส่วนนี้เป็นอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยจะจ้างแปรรูปอาหารเนี่ยทั้งสองส่วนเนี่ยจะจ้างแรงงานเป็นเป็นส่วนใหญ่ ที่อยู่ในอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับ แต่ทีนี้สงสัยว่าตอนนี้การจดทะเบียนหลายครั้งเนี่ยใน สองจุดสี่ ล้านคนจนจนป่านนี้ก็ยังไม่จบนะฮะ เพราะว่า มองในแง่ที่ว่ามันก็เลยผ่อนผันไปเรื่อยๆช่วงช่วงที่ผ่อนผันไปเรื่อยๆคือประเด็นฮะมันมีช่องว่างเขาจะไม่เข้มงวดกับคนช่วงเวลาผ่อนผันใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะต้องการจะให้จดทะเบียนแล้วก็รายงาน
ค่ะ
ไปได้จนถึง ประมาณสามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยนะฮะและต่อจากสามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยขอให้ทุกคนที่ยังค้างอยู่เนี่ย เราก็ใช้มติครม.เนี่ยนะฮะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยบอกว่าก็ต่อให้เขาไปจนถึงเดือนหนึ่งสิงหาคมหกห้า และถ้าใครมาต่ออายุเนี่ยจะได้แถมโบนัส ก็คือสามารถจะอยู่ในใน ในช่วงสุดท้ายถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นโบนัสซึ่งระยะเวลายี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบหกเนี่ยมีมติมาตั้งนานแล้วว่าทุกทุกคนทุกกลุ่มที่เราจ้างมาไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์สัญชาติหรือการนำเข้าตาม เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะสิ้นสุดในเวลาเดียวกัน คือวันที่ยี่สิบแปดของแต่ละปี นะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ช่วงนี้ก็ก็เลยว่า ยังยังยังอยู่ในขั้นตอนลงทะเบียนมันก็เลยมีปัญหาเพราะว่า มันอยู่ในในช่วงที่ลงทะเบียนเนี่ยแล้วคงเคยได้ยินปัญหาการลักลอบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีการลักลอบเข้ามา ค่อนข้างเยอะ นะครั้งหนึ่งก็สองร้อยบ้างห้าสิบคนบ้างนะฮะเพราะพวกนี้เคยมีนายจ้างอยู่แล้วฮะ แต่มันก็มีปัจจัยทั้งพูทั้งพุชนะฮะผลักดันจากประเทศเขาด้วยเนาะเขาอยู่เขาก็ลำบากมากนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ย คนที่เคยคุ้นเคยกันมาก่อนเคยทำงานที่บ้านเนี่ยกลับไปแล้วก็ลำบากมากแบ่งครอบครัวแตกแยกบางส่วนอยู่เมืองไทยบางส่วนอยู่ไหน ลูกอยู่ทางบ้านบ้านเดิมตัวเขายังอยู่เมืองไทยอะไรต่างๆพวกนี้ดูแล้วมันมัน มันลำบากจริงๆนะฮะ เพราะตรงนี้มันก็เลยมีคนบางส่วนพยายามจะลักลอบเข้ามาแล้วมันก็เลยมีประเด็นนะ ตรงนี้ก็ขอให้ผ่านผ่านสายตาของเจ้าหน้าที่มันได้แล้วเขาก็จะเข้าไปอยู่ในที่ที่เขาเคยทำงาน เขาไม่ได้มีประเด็นปัญหาเรื่องหานายจ้างนะฮะแต่เราไม่อยากให้กลุ่มนี้เข้ามาด้วยปัญหาความมั่นคงด้านสุขภาพ นะเราก็อยากการแต่สังเกตดูว่าเออ ก็แปลกดีนะฮะคนที่จับส่วนใหญ่ majority เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอุณหภูมิไม่สูงนะแต่ไม่รู้โอมิครอนจะซ่อนอยู่หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
นั่นก็ไปเรื่องหนึ่งนะฮะครับ
ค่ะ
ครับโดยประเด็นเบื้องต้นนี่ก็จะเป็นแค่นี้ก่อนนะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ค่ะ
ความที่ที่ความต้องการแรงงาน เจ็ดแสน คนเข้ามาเชื่อมโยงกับแรงงานสามสัญชาติ
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
อยู่ในประเทศไทย
ดังนั้นก็คือในบางภาคอุตสาหกรรมเนี่ยยังไงซะก็คือยังต้องพึ่งพาแรงงานข้ามชาติอยู่นะคะคือถ้าขาดไปก็จะมีผลกระทบกับอุตสาหกรรมด้วยหลังจากนี้เนี่ยค่ะอาจารย์ในระยะยาวเนี่ยเพื่อจะไม่ให้วนกลับมาเรื่องของมีปัญหาแรงงานไม่พอหรือว่าแรงงานผิดกฎหมายก็ยังเข้ามาอยู่เนี่ยควรจะมีนโยบายอะไรเพิ่มเติมหรือว่าจะต้องมีการจัดการเรื่องของกำลังคนเรื่องของงานยังไงบ้างคะอาจารย์
คือเราต้องมีการจัดการสองส่วนนะ
ค่ะ
ในส่วนของคนไทยที่ ที่เรายังจัดการให้เขาไม่ได้ในเรื่องการมีงานทำเนี่ยนะฮะ ก็คงเป็นเรื่องที่เขาจะต้องปรับตัวเข้าสู่ไอ้ ยุคของ digital economy เนี่ยนะฮะ ก็คือในเรื่องของ upskill reskill ต่างๆ ไปตามอาชีพที่ ที่ popular อยู่มากๆนะเราก็คงทราบดีนะฮะที่จะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ไอ ที ทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น e-marketing e-market นะฮะหรือว่าจะเป็น ส่วนที่นัก programming ต่างๆพวกนี้นักนักอะไรเขาเรียก influencer คนจัดโปรแกรม manage ไอตัวของ เว็บไซต์ในแพลตฟอร์มต่างๆพวกนี้นะฮะมันก็เป็นบุคลากรในของคนไทยที่ยังมีคนรุ่นหนุ่มสาวที่ตกงานอยู่แต่ว่าคนนี้พวกกลุ่มกลุ่มเหล่านี้อยู่ใน gig economy นะฮะเขาชอบเป็นฟรีแลนซ์มากกว่าที่เขาจะ เข้ามาทำงานอย่างเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
ค่ะ
มันก็ไปแบบหนึ่งนะฮะแต่ว่าโอเคเราก็ต้องดีลกลุ่มเหล่านี้แต่มันจะมีคนบางส่วนที่เป็นแรงงานระดับล่าง ที่เขาน่าจะ สามารถจะ absorb เข้าไปได้บ้างกับตำแหน่งงานบางตำแหน่งงานในส่วนของอุตสาหกรรมนะในส่วนของ formal sector นะฮะ อย่างเช่นสมมติว่าถ้ามีทำประกอบการในส่วนของการท่องเที่ยวในในเรื่องของรีสอร์ทในเรื่องอะไรต่างๆในต่างจังหวัดเนี่ยที่เรามีอยู่ตั้ง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ก็ไม่ได้จดทะเบียนด้วยอะไรเงี้ยนะปกติก็เคยใช้แรงงานต่างด้าวแต่อาชีพทำนองที่เป็นพ่อครัวอาชีพที่เป็นพนักงานในการดูแลทำความสะอาดหรือว่า เอ่อทำความทำอะไรทำอาหารซักผ้าโน่นนี่นั่นต่างๆปูเตียงอะไรต่างๆพวกนี้ในต่างจังหวัดถ้าเกิดว่า นักท่องเที่ยวไทยก็มีนะก็เริ่มเปิดกันอยู่นะครับ นั้นตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะดูแลเรื่องคนไทยในเรื่องปรับ skill reskill upskill ต่างๆพวกนี้นะเพื่อให้คนคนไทยเราได้มีงานทำมากขึ้นและบางส่วนก็ไปเติมในตำแหน่งที่ว่างของที่แรงงานต่างด้าวเคย เคยเป็นอยู่แต่โดยภาพใหญ่แล้วเนี่ยนะในเรื่องระยะยาวเนี่ยเราจะต้องลดการพึ่งพาแรงงานต่างด้าวนะครับ ผมเชื่อว่าอุตสาหกรรม manufacturing ทั้งหลายเนี่ยการผลิตทั้งหลายเนี่ยได้เริ่มมีการปรับตัวไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นในการที่ลดการพึ่งพาเนี่ยนะเราต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามา เข้ามาใช้ตลอดเลยนะตลอด value chain หรือตลอด supply chain ของมันนะว่าดูตรงไหนที่สามารถจะใช้เทคโนโลยีในแง่ในแง่ของการประหยัดแรงงานหรือผ่อนแรงงานได้เนี่ย แรงงานไร้ฝีมือเนี่ย ก็น่าที่จะ นำเข้า ใช้วิธีปรับปรุงตรงส่วนนี้เพื่อให้ไม่มีภาระดูดซับเรื่องแรงงานที่ที่ระดับล่างนะเราจะใช้แรงงานระดับบนมากขึ้นนะครับเพราะเราก็เกิดน้อยอยู่แล้วคนไทยมันก็มีน้อยอยู่แล้วแรงงานส่วนล่างนี้ก็ชอบทำงานอิสระนะครับไม่ค่อยทำงานอุตสาหกรรมด้วยเพราะ ตัวการทดแทนด้วยด้วยเทคโนโลยีก็มีความจำเป็นครับ ทีนี้ ส่วนที่สำคัญอันหนึ่งที่เราพยายามจะทำแต่ไม่เคยทำมาก่อนนี่ก็คือ การยกระดับแรงงาน ของด้อยฝีมือหรือแรงงาน manual labor เนี่ยนะให้เป็นแรงงานกึ่งฝีมือครับโดยเฉพาะแรงงานต่างชาติ
ค่ะ
นะเราจะต้องแก้กฎหมายในลักษณะที่สามารถที่จะ up skill นะหรือ re skill ให้เขาได้เพื่อให้เขาสามารถที่จะมีสมรรถนะที่สูงขึ้น แล้วก็ใช้เขาอย่างมี productivity นะครับคราวนี้ถ้าทำอย่างนี้บางทีนายจ้างอาจจะไม่อยากทำนะมันก็ต้องกลับไปใช้นโยบายเก่าที่เป็นข้อเสนอเก่า ที่เคยเสนอไว้ก็คือเราจำเป็นจะต้องนำเลวี่มาใช้ ก็คือนายจ้างที่จ้างใช้แรงงานที่เป็นแมนนวลหรือแรงงานระดับล่างจริงๆเนี่ยไร้ฝีมือเนี่ยจะต้องเสียค่าหัวแพงนิดนึง นะเพื่อจะเป็น disincentive หรือไม่ไม่แรงไม่จูงใจให้จ้างแรงงานระดับล่างเมื่อไรก็ตามที่ได้แรงงานระดับล่างมาต้องรีบเทรนเขา แล้วให้เขาได้สมรรถนะแรงงานให้เขาเป็น semi skill ซะ เขาก็จะลดลดเลวี่ตรงนี้ลง นะอาจจะลด เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือลดหมดเลยก็ได้แล้วแต่นโยบายของรัฐที่จะเข้ามาเพราะเราเคย จะนำมาใช้อยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ยกเลิกไปนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เป็น semi skill แล้วก็พยายามให้เขามี career path นะไต่เต้าไปเรื่อยๆเนี่ยฮะก็จะให้เขาเป็น สอบสมรรถนะให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนั้นแรงงานเหล่านี้ท้ายที่สุดแล้วจะเป็นแรงงานกึ่งฝีมือและฝีมือครับ
อืม
พอถึงจุดนั้นปั๊บเนี่ยเราก็สามารถจะ ผ่อนผันเหมือนกับ แรงงานที่มีฝีมือทั่วไปได้แล้วโดยที่ไม่ต้องมาห่วง มามาวุ่นวายปวดหัวอยู่กับเรื่องของการเสียค่าคนกลางนะค่านายหน้าต่างๆพวกนี้ในการนำพาพวกนี้นะมานะฮะเพราะเหมือนกับสิงคโปร์หรือประเทศที่เจริญแล้วกลุ่มคนที่เคย ทำงานแล้วก็มีลายเส้นแล้วเนี่ย พวกนี้สามารถจะเดินทางเข้าออกประเทศได้โดยที่อิสระโดยที่ไม่ต้องพึ่งนายหน้าแล้วครับ เพราะฉะนั้นระยะยาวเนี่ยเราอยากจะเห็นภาพอันเนี้ยในส่วนของแรงงานต่างด้าวที่เราใช้ปรับปรุง skill ให้สูงขึ้นในส่วนที่ไม่พอเราก็นำเข้ามาแต่พวกนี้ก็สามารถที่จะ ลดแรงกดดันในการที่เราจะไปหาแรงงาน ระดับกึ่งฝีมือพวกนี้เข้ามาซึ่งแรงงานไทยเรา ก็มีน้อยลงน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคิดว่าทำให้เขาจ้างงานได้เร็วนานขึ้น นะฮะและเขาก็จะอยู่ในอุตสาหกรรมลดแรงกดดันในเรื่องการขาดแคลนแรงงานระดับ ระดับกลางเนี่ยนะฮะในประเทศไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นช่อง ทางออกสำหรับ แรงงานต่างด้าวในประเทศไทย นะฮะซึ่งซึ่งอันนี้ ก็คิดว่า ถ้าไม่นำอันนี้มาตรการนี้มาใช้นะฮะมันมันมันเราก็จะวนเวียนอยู่ในวัฏจักรเดิม นะเดี๋ยวก็ต้องค้นทั่วไปในอนาคตเนี่ยจะต้องเข้ามาตาม เอ็ม โอ ยู อย่างเดียวเลยครับ ไม่ไม่มีการมาขออนุญาตกันแบบผ่อนผันตามมติครม.ไปตั้งแต่ครั้งแบบนี้อีกเพราะแบบนี้มันจะชักชวนให้คนที่ผิดกฎหมายเนี่ยพยายามจะลักลอบเข้ามาสวม ในช่วงที่เป็นสุญญากาศ นะครับแล้วก็มันก็จะมีคนที่ผิดกฎหมายเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในระบบของเราไม่จบสิ้นสักทีครับ
ก็จะแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ดังนั้นนี่วันนี้อาจารย์พูดถึงภาพรวมของสถานการณ์การขาดแคลนแรงงานแบบเข้มข้นนะคะ ทั้งหมดประมาณ เจ็ดแสน อัตราได้ก็จำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานทั้งแรงงานไทย แล้วก็มีแรงงานข้ามชาติที่ต้องเข้ามาอยู่ในบางภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ขณะเดียวกันในระยะยาวอันนี้เนี่ยสำคัญเลยนะคะ เพื่อจะแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในบางอุตสาหกรรม หรือว่า การนำเข้าการจัดการแรงงานข้ามชาติต่างๆนี่ก็คงจะต้องมีข้อเสนอไปยังหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องในการวางแผนการจัดการด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุยกันกับ ดอกเตอร์ยงยุทธ แฉล้มวงศ์จาก TDRI นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่เราได้คลี่ให้เห็นถึงสถานการณ์เรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะคะ ยิ่งในช่วงยุคโควิด สิบเก้า แล้วก็หลังยุคโควิด สิบเก้า ด้วยเนี่ย เรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงาน แล้วก็การจัดการแรงงาน โดยเฉพาะแรงงานข้ามชาตินี่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ